สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ d-max นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ จะมา หุ้มเบาะนะครับ คันนี้ เพิ่งหุ้มเป็นคันแรกเหมือนกันสำหรับตัว สองพันยี่สิบ นะครับ แต่สำหรับ All New ปกติเนี่ย หุ้มบ่อยหุ้มบ่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะครับคันนี้นะครับภายในนะเบาะเขาก็จะเป็นกำมะหยี่เหมือนเดิมอ่ะเนี่ยเห็นไหม
สำหรับ
เป็นกำมะหยี่แต่ว่าข้างล่างอ่ะเขาไปเอาไอ้หนังหุ้ม ซื้อหนังหุ้มมาหุ้มนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขากลัวมันเลอะ แล้วแบบว่าน้ำมันแบบว่าเป็นคือเขาขายกุ้งขายปลาอะไรเงี้ยน้ำมันเป็นน้ำเค็มอ่ะเขาก็กลัวมันจะเลอะเบาะเดี๋ยวมันจะเป็นขี้เกลืออะไรเงี้ยก็เลยซื้ออย่างนี้มาหุ้มทีเนี้ยมันเริ่มไม่สวยแล้ว เดี๋ยวเราจะหุ้มเป็นตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะอันนี้เราให้ดูเดิมๆก่อนนะครับว่ารถเป็นแบบไหนนะ และดูจะทำเองยากนะครับประแจดาวเบอร์สี่สิบห้าหรือห้าสิบไม่รู้นะต้องใช้เป็นประแจบล็อกด้วยประแจดาวเป็นประแจบล็อกด้วยไม่งั้นมันไขไม่ออกนะครับเพราะว่าบอกเลยว่า น็อตเนี่ยเขาอาบน้ำยาแน่นอนนะ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะอึ๊บ นี่ ข้างหน้าก็เหมือนกันเห็นไหม น็อตเป็นกลมๆเลยแล้วหัวเป็นประแจประแจดาวนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการถอดเดี๋ยวจะเอาข้างซ้ายก่อน ระวังนะ ลองยกระวังดีๆนะ โดนรถนี่เรียบร้อยเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปทำที่เดิม ก็เสร็จไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะ หุ้มเบาะหุ้มเบาะ ถึงก็หอบนะครับ กว่าจะเสร็จ อันนี้แค่คู่หน้านะเดี๋ยวเราจะมี D-Max อีกคันหนึ่งนะครับสี่ประตูนะเดี๋ยวเราจะได้มาถ่ายกันใหม่อีกรอบนะครับ ก็เรื่องวิดีโออาจจะแบบว่านิดนึงนะอาจจะเร่งภาพให้ดูนะเพราะว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันมันต้องค่อยๆดึงอ่ะ ตามที่ทำนั่นแหละ หนังเป็นหนัง พี ยู นะครับไม่ใช่หนังแท้นะแล้วก็เป็นงานหุ้มทับนะครับไม่ต้องลอกไม่ได้ลอกชุดเก่าออกนะ ก็ประมาณนี้ครับมีหลายสี
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ